กูชักโกรธมึงแล้วนะกูหายแล้วนะ รู้จักแต่ ICU ได้ไหมเห็นผัวไปนอนอยู่ใช่ไหมเห็นผัวไปนอนอยู่ใช่ไหม
ตกหลุมรักหนู
ป้า ต้องมีสักเรื่องสิวะได้ใครเขามั่งอยู่วะเดินไหวไหมไม่ไหว ขึ้นหัวพี่ อย่าเล่นขึ้นหลัง
ไหวแน่นะ
เหมือนจะมากกว่าเดือนที่แล้วหน่อย ไม่เป็นไร แค่ฐานแน่นก็พอ ปีนี้ขึ้นมาหลายโลนะ โอ้โห
พูดเยอะ
อีกไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกล
อ๋อได้รอแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับ ผม เป็นทหารเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ครับ คุณอยู่ในป่าคนเดียวไม่กลัวเหรอครับ
กลัวอะไรเหรอคะ
อ้าว กลางป่ากลางดงเช่นนี้ มันจะมีอะไร มีแต่คนกับผีสัตว์สิ่งของคุณจะเลือกกลัว ไม่รู้ละคุณเป็นผู้หญิงคนเดียว คุณยังไม่มีคนปกป้อง ผมขอ อ้าซ่า ดูแลคุณเองครับ ได้ปะโอ้ บ้านอยู่ช่องฟิตเหรอครับ เย็นเจี๊ยบเลย
อากาศมันหนา
ใช่ครับ
ว
นี่เดือนอะไรนะพฤศจิกาแล้ว ใช่ไหมพฤศจิกา แล้วก็จะธันวา แล้วก็มกรา กุมภา อ๋อ แต่เดือนกุมภาแล้วมีคนกุมมือยัง เหมือนไม่ค่อยอยากขำเลยนะครับ
น่ารักจัง
ทำไมน่ารักสยองสยองก็ไม่รู้อ่ะ
แหมคุณเฉยๆชาๆอย่างเงี้ย ผมอะ อยากชวนคุณดิ้นจังเลย น่าจะเต้นมันเท้าไฟแน่เลยอะ เรา บ้านเหนือเขาเล่นลำวงแซ่มงสนุกเฮฮาหนุ่มๆก็ผัดหน้าขาว วสาวสาวยักคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้องเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้องทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อ
ไม่ต้องก็ได้
ง
แต่ว่าเพลงถ้ามันเกินเวลามันไม่สนุกเท่าไหร่ บ้านอยู่ไหนจ๊ะ
บ้านอยู่ไม่ไกลจ้ะ
บ้านอยู่ไม่ไกล อยู่ไหน
อยู่ตรงโน้น
อ๋ออยู่ตรงนู้น มีคน่
พี
จ๋า
ทำไมเชยจังเลย
เชยอะไรอ่ะ
ทิ้งนงนง มันเชยเชย รู้จัก APT มะ
อะไรนะ APT
ใช่
รู้จักแต่ ICU ได้ไหม เห็นผัวไปนอนอยู่ไม่ใช่เหรอ เมื่อเช้าเราไลฟ์เธอทำไมมาบอกให้คนในไลฟ์เราบอกให้เราไปนอนแล้วทำไมเธอยังพิมพ์ได้เธอก็ไม่นอนเหรอ ชอบฮะชอบที่ไหนเรา ไปเดี๋ยวพาไปส่งบ้านเอาเป้า
ไปก็ได้จ้ะ
ได้ ไปเดี๋ยวไปส่งบ้าน นะครับ
โอ้ย
โอ้ยเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
ตกหลุม
โอ้ตกหลุมอะไรจ๊ะ
ตกหลุมรักนง
ป้า ต้องมีสักเรื่องสิวะ ได้ใครเขามั่งหรือวะ เดินไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
จ้ะ
ขึ้นหัวพี่ อย่าเล่น เพิ่งจะครอบครูมา บ้าหรือเปล่าขึ้นหลัง
ไหวแน่นะ
เหมือนจะมากกว่าเดือนที่แล้วหน่อย ไม่เป็นไร แค่ฐานแน่นก็พอ จะถึงบ้านมึงเอ้ยกระต๊อบพังแน่ว่าเอ้ย ขึ้นมาก่อน
หนึ่ง สอง
โอ้โหแม่เจ้าเว้ย หลุดออกมาอีกก้อนแล้ว เนี่ยจริงๆกูเนี่ย ถึงเวลาสำหลักสำคัญ ขี้แตก
ไป สิจ้า
ปีนี้ขึ้นมาหลายโลนะ โอ้โห
พูดเยอะ
อีกไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกล
อ๋อได้รอแป๊บนึงนะ
ติดตามรับ
ไม่ไหวแล้วว่ะ ลงหน่อยหนึ่งได้เป้า พี่ขอแวะขี้แป๊บนึง
ทำไมไม่เดินต่อไปล่ะจ๊ะพี่จ๋า
โอ้มันก็หนักมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่นะ
ได้จ้า
แล้วทีเนี้ย มันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
จะขออะไรก็ขอสิจ้า
เดี๋ยวว่าขอแบบหน้าด้านหน้าด้านเลยนะขอหอมแก้มได้ไหม
อีกแล้ว
ก็นี่อย่าเล่นหยิกหลังไม่ชอบ
จะหอมแก้มซ้ายหรือแก้มขวาละจ๊ะ
แก้ม สวา เอากลางข้างไหนก็ได้หันมาขอทีเดียว
ชิงนะ หอมสิ จะหอมก็หอมสักทีสิ
พี่ส่งแค่นี้ได้ไหม
ยังไม่ถึงบ้านหนูเลย
ไม่จะกลับไปขี้ ปวดขี้
พี่จ๋า
ใหญ่ยิ้มกว้างซะด้วย จ๋า
มองไปที่บ้านหนูอยู่ข้างหน้านั่นนะ
รู้แล้วแต่ว่าไปไม่ได้แล้ว ลงสิ โอเคนะ
ไม่ลงอ่ะ
ไม่เดี๋ยว ปล่อยให้ลงตรงเนี้ยลงนะ
ไม่เอาหนูเจ็บขา
โอเคลง พี่ไปนะ
พี่ไปไหน หนูไปด้วย
ไปไม่ได้พี่ให้ยืนแล้วลงไปเลยนะ โอเคพี่
ไม่เอาไม่ ลง
กูบอกให้มึงลง
กูไม่ ลง
กูชักโกรธมึงแล้วนะ กูให้มึงลง
โอ๊ย พี่ตีหนูทำไมหนู
ไอ้ทำไมกูตีมันไม่ได้กูบอกให้มึงลงไปกูให้มึงลง โอ้ยอีชาชั่ว ลงไป มึงมัดกูมึงมัดกูนะมึงมัดกูไว้ทำไม